สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่ June นะคะค่ำคืนนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ June นำข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนนะคะสำหรับ หัวข้อเรื่องผู้ชายนะคะ ผู้ชายประเภทไหนนะคะที่เราไม่ต้องการ เอามาเป็นแฟนหรือเอามาเป็นสามีนะคะ เรามาสังเกตกันนะคะว่าคนที่เราคบอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นผู้ชายประเภทไหน มีอยู่ใน 11-12 ข้อนี้หรือเปล่านะคะ มาสังเกตกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ เพื่อที่พี่ June จะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ มาสังเกตนิสัยของผู้ชายกันค่ะ ผู้ชายแบบนี้ที่ไม่สมควรเอามาเป็นแฟนนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ คนที่คิดลบ ทำร้ายร่างกายนะคะ ไม่สมควรเอามาเป็นแฟนนะคะ เพราะว่าเอะอะอะไรเขาก็จะกดขี่ข่มเหงคุณนะคะ คุณเข้าเถียงสู้คุณไม่ได้เขาก็จะทุบตีคุณนั่นเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ คนที่ทำร้ายทางคำพูดนะคะ อาจจะไม่ทำร้ายทางร่างกายเหมือนข้อแรกนะคะ แต่ทำร้ายทางคำพูด คือชอบพูดดูถูกเหยียดหยามคุณนะคะ ตอนแรกๆมันอาจจะไม่ใช่ แต่พออยู่ไปอยู่ไปแล้วนิสัยแบบนี้มันจะเกิดนะคะ ชอบทำให้คุณน่ะเป็นคนเครียดนะคะ ไม่ว่าอะไรที่คุณอยากจะทำ เขาก็จะตัดสินว่าคุณทำไม่ดี คุณทำไม่สวย คุณทำไม่ได้หรอก แล้วก็เขาพยายามพูดทำร้ายจิตใจของคุณ ให้คุณแย่ลงนะคะ ข้อที่3ค่ะ ควบคุมของคุณนะคะ คือเขาจะเป็นคนควบคุมคุณ ไม่ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรยังไงนะคะ เขาจะตามคุณแจเลยนะคะ ควบคุมพฤติกรรมของคุณนั่นเองนะคะ ข้อที่4ค่ะ ไม่ไว้ใจนะคะ ไม่ไว้ใจนะคะ คือไม่ว่าคุณทำอะไร เขาจะไม่ไว้ใจคุณไปทั้งหมดเลยค่ะ คือเขาจะทำให้คุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำอะไรอยู่ตัวคนเดียวได้ คุณจะต้องมีเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ไว้ใจไม่ต้องการให้คุณไปทำอะไรคนเดียว เหมือนกับว่าทำอะไรคนเดียวแล้วเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีว่าคุณมีความลับกับเขานะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ เรียกร้องความสนใจนะคะ เรียกร้องความสนใจไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ อยากให้คุณเข้ามาช่วยทำนู่นเข้ามาทำนี่นะคะ เขาไม่สามารถทำอะไรคนเดียวได้นะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ การที่คุณจะมีแฟนนะคะ อันดับแรกเลยคุณก็ต้องอยู่กับคนที่ให้ความสำคัญกับคุณใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่ให้ความสำคัญกับคุณ เขาไม่สนใจคุณ แสดงว่าคนคนนั้นไม่ใช่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่7นะคะ คิดลบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เขาก็จะคิดลบทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะทำอะไรให้เขา คุณจะทำอะไรให้ใคร จะนึกจะคิดอะไร เขาก็มองในแง่ลบไปหมดเลย ทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีความสุขนิดเดียว เอะอะอะไรก็ชวนทะเลาะ เอะอะอะไรคิดว่าคุณทำไม่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่สามารถ แก้ปัญหาของตัวเองได้ เป็นคนชอบสร้างปัญหานั่นเองนะคะ ชอบสร้างปัญหาแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง พอสร้างมันขึ้นมาแล้วก็ต้องเดือดร้อนถึงคุณนะคะ ต้องคอยแก้ปัญหาให้เขาตลอดนะคะ มาชมกันนะคะ มาฟังกันนะคะว่ามีผู้ชายประเภทนี้หรือเปล่านะคะ ที่คุณคบอยู่แล้วก็คุณคิดว่า อยากได้เขามาเป็นแฟน แต่เมื่อคุณตรึกตรองดีแล้วนะคะ เขาอยู่ในเครือข่ายอยู่ในสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 10 นะคะ เขาจะไม่ฟังคุณ เขาจะไม่สนใจคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาอะไรมาปรึกษาเขา เขาก็จะไม่ฟัง เขาไม่รับฟังสิ่งที่คุณมาคุยกับเขา เขาเอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะคะ ตั้งใจจะทำ แล้วก็พูดแต่สิ่งนั้น เขาไม่แคร์ความรู้สึก หรือไม่แคร์ว่าคุณจะสนใจ หรือว่าคุณอยากทำอะไร สิ่งที่คุณอยากทำเขาจะไม่สนับสนุนคุณทั้งนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 11 นะคะ ไม่มีความรับผิดชอบ นะคะ ไม่มีความรับผิดชอบในหน้านี้ก็คือ ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอาหารการกิน เขาจะให้คุณรับผิดชอบคนเดียว โดยที่เขาไม่ออกค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณก็เหมือนกับมีลูกเพิ่มมาอีกคนนะคะ เขามัวแต่เล่นเกมอย่างเดียวค่ะ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 12 ค่ะ คิดแต่เรื่องเซ็กนะคะ อย่างอื่นไม่คิดงานการไม่ทำนู่นนั่นนี่ คิดแต่เรื่องเซ็กนู่นนั่นนี่อย่างเดียวนะ คิดแต่เรื่องอย่างว่านะคะ อย่างว่าอย่างเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เขาไม่คิดที่ว่าจะพาคุณไปรู้จักใครเลย คือเพื่อนฝูงของคุณไม่ว่าใคร พ่อแม่หรือว่าพี่น้องนะคะ เขาไม่สนใจที่จะแนะนำคนสำคัญให้คุณรู้จักแม้แต่คนเดียว อยากจะเก็บคุณไว้กับเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องการให้คุณไปรู้จักกับครอบครัวของเขา อันนี้คือเขาไม่จริงใจกับคุณนะคะ อยากจะเก็บคุณไว้งั้นแหละค่ะ เมื่อวันดีคืนดีเขาไม่พอใจคุณเขาก็เตะคุณออก แล้วก็เขาไปหาคนอื่นนะคะ โดยที่ทางครอบครัวไม่รับรู้นะคะ ต่อไปนะคะ พูดแต่เรื่องแฟนเก่า ใครมีบ้าง ที่ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คือมาเจอเราแล้ว แต่ก็ยังพูดแต่เรื่องของแฟนเก่าอยู่ตลอดเวลา แฟนเก่าของเขาเป็นคนอย่างนั้น แฟนเก่าของเขาเป็นคนอย่างนี้ แฟนเก่าของเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ เอาแต่เรื่องแฟนเก่ามาพูดกับคุณอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคุณนะคะ ไปสังเกตกันดีๆนะคะ ว่ามีทั้งหมดทั้งมวลที่พี่ June พูดอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมีอยู่ในนี้นะคะ เยอะหลายข้อก็ทิ้งเลยค่ะ เทเขาไปเลยนะคะ หาใหม่นะคะ มันไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ ทำให้คุณกดดัน ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณเป็นทุกข์ ไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ เพื่อที่พี่ June จะได้คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ วันนี้นะคะนอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ